สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะหยกก็มีรถสวยๆแบบนี้นะคะมาแนะนำให้กับลูกค้านะคะในช่องของเราอีกแล้วนะคะกับตัวนะคะ Toyota New Fortuner ค่ะ 2.8 ขับ 4 TRD ค่ะปี 2019 นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวนะคะเลยนะคะป้ายแดงถอยออกมาเลยนะคะเจ้าของเก่านะคะแล้วก็ตัวป้ายนะคะคุณลูกค้าต้องขออนุญาตนะคะเปลี่ยนป้ายใหม่ให้กับลูกค้านะคะในส่วนของรถนะคะจะเป็นยังไงบ้างนั้นนะคะเดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมทั้งคันเลยนะคะแต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะคันนี้เพิ่งจะเข้ามากันเมื่อวานเองนะคะทางเรานะคะเหมือนเดิมยังไม่ได้มีการเก็บงานใดๆทั้งสิ้นค่ะให้ลูกค้าได้เห็นสภาพตามความเป็นจริงหน้างานแบบนี้ 100% ไปเลยนะคะลูกค้า คันนี้นะคะมาพร้อมกับสีขาวมุกแบบนี้นะคะลูกค้าเก่าก็แต่งมาให้จัดเต็มแบบนี้เรียบร้อยนะคะในส่วนของตัวห้องเครื่องต่างๆนะคะลูกค้าตัวน็อตนะคะเดิมๆแบบนี้เลยทั้งคันนะคะนี่นะคะน็อตตามคานต่างๆนะคะลูกค้าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะไม่มีรอยขันกันเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคานหรือว่าจะเป็นในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะสีเดิมสีเดียวกับตัวรถนะคะแล้วก็แผ่นกันความร้อนค่ะก็ไม่ยับไม่ยุ่ยเลยเช่นกันนะคะตัวสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบค่ะเม็ดอาร์คนะคะก็เดิมๆเรียงสวยๆแบบนี้เลยนะคะซีลตะเข็บก็นิ่มมากๆเลยเช่นกันนะคะในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ อันนี้ลูกค้าเก่าก็จะแต่งมาให้นะคะ เสริมหล่อไปอีกนะคะ แต่โตโยต้าตัว TRD คือหล่ออยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็หล่อมากยิ่งขึ้นเช่นกันนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้าค่ะ ก็เป็นไฟหน้า LED Daytime Running Light ค่ะ มาพร้อมกับตัวระบบตัดแสง High Beam นะคะ ใส่กรอบไฟสีดำมาตัดเข้ากันเป็นอย่างมากนะคะ ดูหล่อดูดันเลยนะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ ออกศูนย์ออกโรงงานนะคะ ตัวยางนะคะได้เป็นยางโยโกฮาม่าค่ะ ปี 2022 เลยนะคะ ตัวยางคือดอกแน่นๆค่ะ สามารถใช้งานไปได้อีกยาวนานเลยนะคะ มาพร้อมกับตัว Mac TRD ค่ะ ออกศูนย์ออกโรงงานนะคะ ขอบ 20 เลยเช่นกันนะคะ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเก่าก็จะใส่มาให้นะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่จะเปิดค่ะก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบปิดเปิด Smart Keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวกันสาดค่ะก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ในส่วนของภายในห้องโดยสารจะเป็นยังไงบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปชมรอบๆคันกันเลยนะคะ ตัวกระจกเลยนะคะ มาเริ่มกันที่กระจกค่ะ กระจกนะคะ ได้เป็นกระจกไฟฟ้า 4 บานค่ะ กระจกออโต้ไฟฟ้า 4 บานเช่นกันค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อกก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ในส่วนของตัว เบาะนะคะ ตัวนี้ค่ะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งคันเลยสี two-tone นะคะ ตามสไตล์ TRD ค่ะ สีดำตัดแดงเนาะถักด้วยด้ายสีแดงนะคะ ตัวเบาะค่ะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะคะสำหรับตัวคันนี้ค่ะ ได้เป็นตัว power door นะคะ เปิดปิดฝาหลังอัตโนมัติค่ะ มาพร้อมกับปุ่ม push start นะคะ สีแดงแบบนี้เลยนะคะ ดูหล่อไม่ใช่ดูหล่อเป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะ ของตัว TRD นะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคะ สามารถเพิ่ม volume ค่ะ ลด volume รับซ้ายวางซ้ายสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ มาพร้อมกับตัว Airbag ใต้พวงมาลัยแล้วเรียบร้อยนะคะ ก้าน Cruise Control ค่ะ ปรับความเร็วคงที่นะคะ แล้วก็ Paddle Shift นะคะ ตัวนี้เร่งเกียร์ speed เกียร์นะคะ ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ ในส่วนของกุญแจนะคะ ก็ได้กันถึง 2 ดอกแน่น ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวหยกจะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ เสียงเครื่องก็แน่น ๆนะคะ นุ่มๆแบบนี้ไปเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับตัวเรือนไมล์นะคะ ตัวนี้เป็นปี 2019 ค่ะ แต่ว่าตัวไมล์จะเยอะไปนิดนึงนะคะ อยู่ที่ 160,000 กิโลเมตรนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมเลยนะคะ รับมาจากมือเจ้าของเก่าเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของหน้าจอนะคะ ได้เป็นหน้าจอ DVD Touchscreen นะคะ มาพร้อมกับตัว Navigator ออกศูนย์เลยนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเสียงนะคะ ตัวหน้าจอค่ะได้เป็นของ JBL นะคะ ทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงหน้าคอนโซลหรือว่าหน้าจอนะคะ รวมไปถึงลำโพงนะคะ ตรงประตูค่ะจะได้เป็นของ JBL ทั้งคันเลยนะคะ ตัวแอร์ค่ะก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะแอร์ราวนะคะ ตัวนี้แอร์เย็นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัว traction control นะคะ แล้วก็เป็นตัว เกียร์ 4นะคะ ตัวนี้ H2 H4 L4 นะคะ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกใช้เลยนะคะ ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ปุ่ม Eco Mode และ Power Mode เนาะ แล้วแต่ว่าจะเลือกใช้โหมดเปลี่ยนพลังงานหรือว่าเพิ่มความสปอร์ตอะไรแบบนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ปุ่มการลื่นไถลการลื่นสะบัดค่ะ รวมไปถึงปุ่ม Auto Stop นะคะ ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ ตรงนี้นะคะซีลตรงบังแดดนะคะ ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ เจ้าของเก่านะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้รถเพิ่งจะเข้ามากันเมื่อวานเลยนะคะหยกหยิบมารีวิวค่ะ ให้ช่องของเรานะคะ ได้เห็นก่อนใครแน่นอนนะคะสำหรับตัวรถ Fortuner คันนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ คันนี้ก็เป็นเบาะหนังทั้งคันแบบนี้อย่างที่หยกได้บอกไปเนาะสี two-tone ค่ะ แล้วก็ พื้นด้านล่างนะคะ ก็ปูพรมนะคะ มาให้แล้วเรียบร้อยทั้งคันเลยนะคะ ในส่วนของแอร์ด้านหลังนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เย็นแน่นอนนะคะ เพราะว่าได้เป็นแอร์ราว3ตอนนะคะ ตัวแอร์คือสำหรับตัวเจ้า Fortuner เนี่ยเย็นทั่วถึงอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่ชาร์จแบตด้านหลังนะคะ มี power outlet ให้ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นหัวปลั๊กที่แปลงมาเป็นปลั๊กไฟบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟ 220 โวลต์หรือว่าเทียบเท่าไฟบ้านเลยนะคะ คือมีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ก็ดูสวยดูหล่อมากๆเลยนะคะ ถ้าถูกใจก็อย่ารอช้านะคะ เพราะว่าตัวนี้คือช่วงนี้รถคือมาไวไปไวมากๆเลยจริง ๆนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าเก่าก็แต่งมาให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ก็กว้างมากๆแบบนี้เลยเช่นกันนะคะสำหรับตัวเจ้า Fortuner นะคะ ไปไหนมาไหนมีแค่คันนี้คันเดียวรับรองว่าคือไปได้ทั้งบ้านแน่นอนนะคะ ตัวนี้ผนังเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้มีการเก็บงานหรือบิ้วงานใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นสภาพตามความเป็นจริงหน้างานกันแบบนี้ไปเลยนะคะ แต่ว่าทางเราเก็บงานให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของน็อตต่างๆนะคะ หัวน็อตนะคะ ตัวน็อตคือเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ทั้งคันสีเดิมสีเดียวกับตัวรถนะคะ สติกเกอร์ก็ยังอยู่ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ก็เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แค่กดตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถเปิดปิดได้แล้วคือง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็กล้องหลังนะคะ ออกศูนย์ออกโรงงานก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ในส่วนของไฟด้านหลังค่ะ ก็เป็นไฟ LED นะคะ เรียงเส้นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับตัวเจ้า Fortuner คันนี้นะคะ ลูกค้าปี 2019 นะคะ ตัวนี้คือถ้าถูกใจเนาะราคานี้คือก็เรียกได้ว่าหายากมากๆเลยนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ตรงนี้คือเราให้ลูกค้าได้เห็นสภาพกันแบบนี้ตามจริงหน้างานแบบนี้แล้วนะคะ คุณลูกค้าถูกใจก็อย่ารอช้านะคะ ทักมานะคะ แล้วก็หรือว่าจะนัดมาดูรถหน้างานก็ได้นะคะ พร้อมยินดีให้บริการนะคะ ในส่วนของตัวเบาะอย่างที่หยกได้บอกไปนะคะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะคอนโซลก็เป็นคอนโซลสีดำแบบนี้นะคะ ชุดเครื่องเสียงที่เราได้บอกไปเนาะได้เป็นของ JBL ทั้งคันนะคะ ถุงลมนิรภัย Airbag มีทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็ช่องตรงนี้ก็สามารถเก็บรักษาอุณหภูมิได้เบื้องต้นนะคะ บุ๊กหนังสือค่ะยังอยู่ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเจ้า Fortuner คันนี้นะคะT 2.8 TRD นะคะขับ 4 นะคะ ปี 2019 ค่ะ ราคาเพียงนะคะ 1,259,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าถูกใจนะคะ อย่ารอช้านะคะ แวะมาดูแวะมาชมกันได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆแบบนี้นะคะหยกลืมบอกไปนะคะ ตัวนี้ได้เป็น black top หลังคาดำออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Fortuner คันนี้หรือว่าคันอื่นๆค่ะ ทางเราก็เป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองนะคะ มากกว่า 200 คันกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Fortuner นะคะ แบบนี้ค่ะ เรามีมากถึง 50 คันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโฉมหน้ายักษ์ค่ะหน้าแชมป์หรือว่าตัว New Fortuner ค่ะ รวมไปถึงนะคะ Legender เราก็มีอีกเช่นกันนะคะ หรือว่าเป็นรถขนาดใหญ่นะคะMPV นะคะ 11 ที่นั่งค่ะ เราก็มีนะคะเป็นตัว Toyota Majesty นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 2,100,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้มีทั้งตัวพรีเมียมแล้วก็ตัวแกรนนะคะ หรือว่าเป็นรถยุโรปนะคะ อย่างเช่นตัวเบนซ์หรือว่า BMW ค่ะ ที่นี่เราก็มีเช่นกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นสายลุยสายซิ่งสายกระบะค่ะ เราก็มีรองรับนะคะ หรือว่ายุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้น้ำมันแพงแบบนี้ค่ะ เป็นรถอีโคคาร์นะคะ ที่นี่เราก็มีอีกเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งช่องทางการติดต่อทั้งหมดเลยนะคะ ไว้ที่ด้านล่างนะคะ ลูกค้าก็สามารถจิ้มแล้วก็แอดเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ค่ะ 0655495296 นะคะ ยังไงนะคะหยกต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ